สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยในรายการญาณทัสนะค่ะ วันนี้ดิฉันขออนุญาตตั้งคำถามต้นรายการ และพร้อมกันมีการเฉลย แล้วก็จะกลับมาถามท้ายรายการ เพื่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามรายการ แล้วก็ลองทบทวนดูว่า ตั้งแต่ชมรายการมามีความเข้าใจอย่างไรบ้าง ในเรื่องของกลไกกรรม เราคุยกันมาในหลายคราวนะคะว่ากลไกกรรมนั้นมีอยู่ 5 ขั้นด้วยกัน ขั้นที่ 1 2 3 4 และ 5 จะส่งผลถึงการได้รับรางวัลชีวิต หรือว่าอาญากรรม หรืออาญาชีวิตก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านสามารถบริหารจัดการกลไกกรรมทั้ง 5 ขั้นนั้นได้อย่างไร เมื่อคราวที่แล้วเราคุยกันว่ากลไกกรรมขั้นที่ 3 และ 4 มีความสำคัญมาก แล้วก็อยากจะพูดให้ลึกซึ้งลงไปในเวลานี้วันนี้ถึงกลไกกรรมขั้นที่ 3 เพราะฉะนั้นพร้อมกันกับคำถามว่ากลไกกรรมทั้ง 5 ขั้นคืออะไรบ้าง คงจะมีคำเฉลยจากท่านอาจารย์ธวัช คณิตกุลเช่นเคยค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจุลรัตน์ครับ
กรุณาเฉลยซะก่อนแล้วกัน กลไกกรรม 5 ขั้นคืออะไรบ้าง แล้วขั้นที่ 3 ที่วันนี้เราจะขออนุญาตลงลึกไป แล้วก็ลงให้ลึกซึ้งคืออะไรเชิญอาจารย์ค่ะ
ครับ ทั้งเป็นการเฉลยแล้วก็ทบทวนคราวก่อนด้วยนะครับ
ค่ะ
กลไกกรรมความหมายจริงๆก็คือบันไดของการ ที่จะต้องมีความสัมพันธ์ระหว่าง บุคคลแล้วก็กลุ่มคน
ค่ะ
หมายความว่าขั้นต้นเนี่ยนะครับกลไกกรรมบันไดขั้นแรกเนี่ย ไม่ว่าใครทั้งนั้นนะครับที่เกิดมาร่วมโลกเดียวกับเราเนี่ย ก็จะมีกงเกวียนกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวเก่ากับเรา
อืม
บางคนก็บอกว่าอาจจะบอกมันจะไกลเกินไปหน่อยหรือเปล่าในภาพรวมไม่ไกล แต่เราก็ต้องมีภาพแยกออกมาอีกว่ากงเกวียนกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวเก่าเอาเฉพาะคนไทยด้วยกัน
อืม
ก็ถือว่ามีกรรมคงกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวเก่ากันมา
ค่ะ
พุทธศาสนิกชนด้วยกันก็ถือมีกงเกวียนกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวเก่ากันมาและแม้แต่ศาสนิกชนอื่นๆซึ่งอยู่ในผืนแผ่นดินเดียวกันเราก็ถือว่ามีกงเกวียนกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวเก่ากันมา
ค่ะ
การบริหารจัดการกับคนที่มีกลไกกรรมในขั้นต้นนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวจะได้คุยกันเพิ่มเติม
ค่ะ
ขั้นที่สองบุพกรรม คราวนี้แคบเข้ามาอีกหน่อย
อืม
นะครับแคบเข้ามาว่า บุพกรรมคือผู้ที่เคยมีบุญกุศล หรืออาจจะเป็นบาปและอกุศลด้วยทำกันมาบุพะก็คือโบราณหรือที่ผ่านมาแล้วนะครับบุพกรรมในที่นี้ก็ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นเรื่องอะไรก็เป็นความสัมพันธ์ที่แคบเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นคนที่มีบุพกรรมกันมาในครอบครัวเดียวกัน มีบุพกรรมกันมา ในนามสกุลเดียวกันมีบุพกรรมกันมาในบริษัทหรือที่องค์กรทำงานเดียวกันนี่ก็ถือเป็นบุพกรรมนะครับ เป็นขั้นที่สองซึ่งเราจะใช้ชื่อคำว่าเงื่อนไข ต้องไข ปัญหาการคบหากัน
ค่ะ
ให้ถูกต้องเป็นกุญแจที่จะไขก็เป็นกุญแจธรรมดา ไม่ใช่เป็นกุญแจเชิงซ้อนหรือว่าเป็นแม่กุญแจ ที่จะต้องอาศัยรหัสยุ่งยากอะไรนักหนา
ค่ะ
ตอนนี้มาขั้นที่สามนี่สิครับเป็นสิ่งที่ผม อยากจะพูดให้มากๆนะครับอยากจะกล่าวให้ลึกๆอยากจะแสดงความคิดเห็นให้ไกลๆ เพราะคิดแล้วเนี่ยกลไกกรรมขั้นที่สามเนี่ยคือบุพเพสันนิวาสเนี่ย ถ้าเรามองในมุมหนึ่งก็คิดว่าถ้าเราพูดเรื่องนี้กันก็เหมือนกับจะเป็นการยั่วยุให้คนหันมาสนใจในเรื่องของความรักและความใคร่แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ล้ำกว่าที่ลึกที่นึก ลึกกว่าที่คิดจริงๆ
อืม
เพราะว่าเป็นเรื่องของการ สัญญากรรมที่ข้ามภพข้ามชาติกันมาลักษณะที่ว่าเป็นสัญญาเฉพาะเลยและตรงเฉพาะกรรมนี่แหละครับที่ทำให้สังคมของเราทุกวันนี้ เมื่อพูดถึงความรักของเด็กวัยรุ่นความรักของหนุ่มสาวปัญหาสังคมที่เละเทะเฟะฟอนด้วยเรื่องของคาวโรกี
อืม
เรื่องของการพิศวาสแล้วเป็นไม่เป็นไปตามความปรารถนาถึงขนาดโดดตึกตายฆ่าตัวตายและที่ตายทั้งเป็นก็คือหมายความว่าตายทางด้านจิตใจ เช่นอยู่ๆลูกหลานของท่านก็เกิดอาการเบื่อในชีวิต เอียนชีวิตเซ็งชีวิตแล้วก็หมดสภาพไปทั้งที่ตอนมัธยมต้นเคยคล่องแคล่วว่องไวหรือตอนประถมเคยเป็นเด็ก เรียนดีพอก้าวเข้ามัธยมกลายเป็นเรียนไม่ดี
อืม ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นซึมเศร้าในช่วงมหาวิทยาลัยและปรากฏว่าไม่จบการศึกษาก็มีและบางคนก็กลายเป็นจบการศึกษาออกมาแล้วอำนาจของบุพกรรมตัวนี้แหละครับคือบุพเพสันนิวาสเนี่ยมันบีบคั้นกดดันซะจนกระทั่งกลายเป็นขาดคุณภาพ มีใบประกาศนียบัตรจบการศึกษามามากมาย แต่ประกาศในความสามารถที่จะออกไปทำงานรับใช้สังคมไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าอะไรเกิดขึ้นในสังคมบ้านเรา
อืม
ครูก็ดีท่านข้าราชการที่เป็นห่วงเป็นใยสังคมประเทศชาติพระสงฆ์องค์เจ้าไม่ว่า หน่วยงานไหนก็บ่นกันถึงแต่ว่าปัญหาวัยรุ่นวุ่นรักเนี่ยเราจะทำยังไง
ค่ะ
แล้วก็ได้แต่พูดทิ้งค้างกันไว้แต่บางท่านก็พูดมีลักษณะที่ ค่อนข้างจะครอบคลุม แต่ได้แค่ครอบคลุมเฉยๆยังไม่สามารถจะครอบครองไปถึงบุพเพสันนิวาสในปัญหาเหล่านั้นได้
ค่ะ
คือเราต้องแบ่งครับว่าเงื่อนไขตรงนี้ ระหว่างหญิงชายคู่นี้เขามีกรรมเก่าเกี่ยวเก่าระดับบุพเพสันนิวาส ต้องมีผู้ที่ให้ความเป็นธรรม
ค่ะ
หนุ่มสาวคู่นี้เช่นว่าคู่ A นะครับเขามีเวรกรรมกันจริงๆและตัวการเวลามาบังคับใช้พอดีทำให้เขาดิ้นไม่หลุดนะครับหนีไม่รอด
อืม
ตรงนี้ต้องพิจารณาด้วยความเป็นธรรมแต่ระวังจะเป็นการส่งเสริมไม่ได้นะครับ
ค่ะ
หนุ่มสาวอีกคู่หนึ่งเป็นคู่ B คู่ B ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับบุพเพสันนิวาสแต่มันเป็นเรื่องของเสน่หา
อืม
เป็นเรื่องของปรารถนาในระดับตัณหาที่เข้ามาสอดแทรกเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เรียกว่า ผมคิดว่าเส้นยาแดงผ่า8นี่ก็จะน้อยไปน่าจะผ่า16ด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความเป็นธรรม
ค่ะ
และให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายถ้าหากว่าท่านผู้รู้ในสาขาวิชาการต่างๆระดมความคิดเห็นเข้ามาอย่างมีจิตใจเที่ยงธรรมและเป็นธรรม รวมทั้งท่านผู้รู้ในเรื่องของญาณทัศนะที่ข้ามภพข้ามชาติมาแต่ไม่ใช่อุปทานนะครับเข้ามาช่วยกันแก้ไขเข้ามาช่วยกันวิพัชวาทะ
อืม
วิพัชวาทะแปลว่าเอาเข้ามา สะสางกันด้วยการถกเถียงแต่การถกเถียงด้วยการสร้างสรรค์ภาษาพระเรียกว่าวิพัชวาทะ
อืม ค่ะ
นะครับก็คงจะเกิดประโยชน์กับสังคมวัยรุ่นที่ไป พบกับปัญหากลืนไม่เข้าคายไม่ออกเช่นกำลังเรียนหนังสืออยู่ระดับ ยังไม่ทันจะจบการศึกษาอุดมศึกษาก็เกิดไปพบกับบุพเพสันนิวาสเข้า
อืม
ถามว่าผู้ปกครองจะทำอย่างไร
ค่ะ
นะครับสังคมจะให้เขาทำอย่างไรแต่ก็ไม่ใช่ว่า10คู่100คู่ต้องเป็นอย่างนี้สักครึ่งหนึ่งไม่ใช่ส่วนใหญ่แล้วถ้าว่ากันจริงๆก็คือเรื่องของเสน่หาพาไปซะมากกว่า
ค่ะ
เราจะได้ให้ความเป็นธรรมว่านี่เขาเสน่หาพาไป นะครับแล้วจะหาทางชดเชยความต้องการในเสน่หาของเขาเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับการเรียนอนาคตของเขาอย่างไรรวมทั้งความปลอดภัยในโรคภัยไข้เจ็บด้วยเอาคู่
อืม ค่ะ
A เป็นคู่ที่มีปัญหาจริงๆเนื่องจากบุพเพสันนิวาสเขามาถึง
ค่ะ
เราจะหาทางออกที่ดีที่สุดให้เขาอย่างไรแต่ไม่ได้หมายความว่ายุให้แต่งงานตั้งแต่วัยยัง เยาว์อยู่ยังไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ปัญหาตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องที่ ลึกเกินกว่าที่ท่านผู้ มีเวลาน้อยนะครับจะมาทำความเข้าใจที่ต้องใช้เวลามากๆในเรื่องเหล่านี้ครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบันไดขั้นที่3นะคะซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่นึงที่จะกลับมาถามกับท่านอาจารย์ธวัชต่อ3ขั้นแล้วค่ะอาจารย์คะขั้นที่4และ5
ขั้นที่สี่อันนี้เป็นขั้นที่ ผมใช้คำว่าเบ้าหลอม
ค่ะ
กว้างเลยนะครับพรหมลิขิตหรือเวียงแห
ค่ะ อืม
นะครับหมายความว่าไม่ใช่ว่าพระพรหม เป็นแหนะครับหมายความว่าทุกคนเกิดมาไม่ว่าใคร
อืม
นะครับมีพรหมลิขิตทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับพรหมลิขิตเนี่ยเป็นเรื่องของ เกิดมาโดยมีพ่อคุณพ่อคุณแม่ เปรียบเหมือนพระพรหมองค์แรกของลูกนะครับแล้วก็ห่างออกไปคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็เปรียบเหมือนพระพรหมของหลาน
ค่ะ
แล้วคุณทวดก็เปรียบพระพรหมของเหลน
อืม
ออกไปจนกระทั่งผู้ที่ให้ความเมตตาคุ้มครองดูแลประเทศชาติเช่น ผู้ที่ดูแลชาติบ้านเมืองก็เปรียบเหมือนพรหมของผู้ที่อยู่ในชาติบ้านเมือง
ค่ะ
ตรงนี้เราก็ต้องให้ความธรรมว่าพรหมลิขิตคืออะไรพรหมลิขิตเนี่ยในความรู้สึกของคนทั่วไปก็คือ ถ้าเป็นในทางพุทธศาสนาพุทธองค์ก็ทรงเปรียบว่าผู้ใดก็ได้ที่เป็นผู้ใหญ่หรือไม่เป็นผู้ใหญ่แต่มีจิตใจ เมตตาสูง กรุณาสูงมุทิตาสูงอุเบกขาสูงก็คือมีจิตเป็นพรหมวิหารธรรมผู้นั้นก็เปรียบเหมือนพรหม
อืม
ของคนคนนั้นแต่ในคติความเชื่อทั่วไปเนี่ยเรามักจะได้ยินกันว่าพระพรหม แล้วเราก็จะเห็นตามสถานที่ต่างๆนะครับยิ่งในยุคนี้จะเห็นถี่ขึ้นมากขึ้นว่ามีองค์พระพรหมสี่พระพักตร์แปดพระกรเนี่ยนะครับโดยเฉพาะที่สี่แยกราชประสงค์เนี่ยนะเราก็จะเห็นว่ามีผู้คนไปกราบไหว้มากมายอันนี้โดยความหมายก็คือพระพรหมเป็นใคร
ค่ะ
แล้วจริงหรือที่ว่าชีวิตของทุกคนเกิดมามีพรหมลิขิต
อืม
ครับถ้าจะตอบแบบรวมก็ต้องบอกว่าจริงแต่ในพรหมลิขิตนั้น เป็นรวมเข้ามา ส่วนพรหมลิขิตลักษณะใดก็ต้องแยกออกไปเป็น
อืม
บุพเพสันนิวาสที่เรียนมาแล้วเป็นพรหมลิขิตระดับบุพกรรมเป็นพรหมลิขิตระดับกงเกวียนกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวกัน
ค่ะ
เมื่อพรหมลิขิตมีเวลามาบังคับ
อืม
ถึงปั๊บเราเรียกว่าพรหมลิขิตในกฎแห่งกรรม
ค่ะ
แล้วก็เมื่อเกิดผลของกฎแห่งกรรมแล้วเราเรียกว่าพรหมลิขิตในอาญากรรม
อืม
หรือพรหมลิขิตในรางวัลชีวิต
ค่ะ
สรุปแล้วพรหมลิขิตเนี่ยก็เป็นเรื่องของรวมทั้งหมด
ค่ะ
แต่ก็มีสิ่งแปลกแต่จริงอยู่ในอำนาจของพระพรหมซึ่งถ้าผู้มีศรัทธานะครับก็จะเห็น
อืม
เห็นชัดเจนขึ้นแต่ถ้าศรัทธาโดยขาดปัญญา
อืม
ศรัทธามากไปก็จะถลายไถเถือก จนกระทั่งไม่รู้ว่าศรัทธาในพระพรหมนั้นไปศรัทธาพระพรหมในลักษณะไหนถ้าศรัทธาในพระพรหมพยายามยึดพระพุทธศาสนาไว้
อืม
พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า บิดามารดาเปรียบเหมือนพรหมของลูก
อืม
ถ้าเรายึดตรงนี้ไว้แล้วถึงเราจะมีศรัทธาในพระพรหมภาคอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เราก็ต้องนึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ในความรักของพ่อแม่
ค่ะ
ความศักดิ์สิทธิ์ในความรักของผู้ใหญ่แล้วเราก็สร้างศักยภาพเข้าไปในความศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้น
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการนับถือพระพรหมแบบไม่ออกนอกลู่นอกทาง
ค่ะ
แต่จะมีบ้างครับเพราะว่าเราเป็นศาสนาที่เรียกว่าสืบทอดกันมาตั้งแต่ต้นเดิมก็มีความเชื่อในเรื่องของเทพเจ้าแล้วพระพรหมเนี่ยก็จะได้รับการพูดถึงหรือกล่าวถึงเนี่ยมากกว่าเทพเจ้าองค์อื่นๆเห็นจะเป็นเพราะว่าท่านพระพักตร์มาก พระกรคือมือมาก มนุษย์เราก็เกิดความมั่นใจว่าท่านคงช่วยเราได้มากอันนี้ก็เป็นเรื่องของคติความเชื่อครับ
สี่แล้วค่ะอาจารย์
ครับ
ขั้นที่ห้า
ขั้นที่ห้ากฎแห่งกรรมนะครับ
ค่ะ
กฎแห่งกรรมตัวนี้เราก็บอกว่าเรื่องเป็นเรื่องของการตายเต้าขึ้นมาจากกงเกวียนกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวเก่าบุพกรรมเมื่อบริหารแล้วนะครับบริหารพรหมลิขิตแล้วบุพเพสันนิวาสแล้วบริหารพรหมลิขิตแล้วเมื่อการเวลามาถึง กฎแห่งกรรมก็ให้ผลทันที
อืม
เช่นในกบริหารพรหมลิขิตแต่งงานถูกต้องกับผู้ที่มีบุพเพสันนิวาสนะครับพอกฎแห่งกรรมมาถึงคู่แต่งงานคู่นั้นก็ปรากฏเจริญรุ่งเรือง ชัดๆนะครับ
ค่ะ
เกิดในขอแต่งงานกับผู้ที่มีบุพเพสันนิวาส ปลอมไม่ใช่บุพเพสันนิวาสจริงเนื่องจากเกิดความพึงพอใจในอัธยาศัยใจคอหรือรูปร่างหน้าตาหรือเห็นแก่ฐานะ
อืม
พอแต่งงานกันได้ระยะหนึ่งนะครับช่วงแรกๆก็ยังไม่ปรากฏผลพอกฎแห่งกรรมเริ่มส่งผลในเวลา คู่ที่สองนี่ก็จะเกิดปัญหาขึ้นละ
อืม
มันจะเกิดการเรียกว่าแกว่งไกวหรืออาจจะเป็นได้ว่าคู่แท้เขามาถึงพอดี แต่ คู่ที่สองนั้นเกิดไปแต่งกับคู่เทียม ตอนนี้เกิดปัญหาแล้วนะครับตรงนี้ต้องค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาบางคนก็ คิดอย่างง่ายๆว่างั้นก็ตกลงแต่งงานใหม่ไม่ได้ครับตรงนี้ไม่ได้
อืม ค่ะ
ต้องพยายามบริหาร เมื่อแต่งคู่กับคู่เทียมโดยเหตุสุดวิสัยแล้วคู่แท้มาจ่อคิวต้องใช้บริหารในเกมกลกรรม
ค่ะ
ซึ่งเราจะพูดในครั้งต่อๆไปครับก็ค่อนข้างจะยุ่งยากพอควรครับ
ตรงนี้ดิฉันขออนุญาตแตะเอาไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยท่านอาจารย์ธวัชย้ำชัดเจนว่า อันที่จริงการใช้ชีวิตเนี่ยนอกจากจะใช้ศิลปะแล้วเนี่ยเรายังคงจะต้องมีศีลธรรมในการดูแลกำกับชีวิตให้เป็นไปโดยถูกต้องทำนองครองธรรมด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยต้องไม่ลืม
ขาดไม่ได้ครับครับ
นะคะขาดไม่ได้ย้อนความอย่างนี้คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงลองเปรียบเทียบชีวิตมนุษย์ก็แล้วกันค่ะเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยสังคมโลกตรงนี้แน่นอนคือกลไกกรรม
ครับ
คือจะเรียกว่ามีกลไกที่เรียกว่าเป็นกงเกวียนกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวเก่าอันนี้คือเรื่องแรกก็อย่างน้อยเกิดมาในสังคมเดียวกันแหละเมื่อแคบลงมาอีกสักนิดหนึ่งก็คือว่ามีปฏิสัมพันธ์กันอยู่ในสังคมเดียวกัน
ครับเป็นบุพกรรม
เป็นเพื่อนเป็นบุพกรรม
ครับ ครับ
พอก้าวไปถึงขั้นที่3 ตรงนี้เป็นเรื่องของบุคคลสองคนล่ะเริ่มเกี
เป็นส่ วนตัว ครั่บ
ยวกันมากขึ้นเนี่ยนะคะแล้วก็พัฒนาขึ้นไปจึงกลับมาถึงเรื่องของขั้นที่3ซึ่งเราอยากจะขอเป็นสาระสำคัญของคราวนี้ว่าบริหารจัดการอย่างไรไม่ให้เกิดการพลั้งพลาดไม่ให้กลายเป็นประเด็นที่ทำลายชีวิตแต่เป็นประเด็นของการสร้างสรรค์ชีวิตอย่างมีศิลปะและก็ประกอบกับมีศีลธรรมในการกำกับชีวิตด้วย
ครับ ครับ หากเราจะข้าม หลักการของทางสังคมศาสตร์ ก็ต้องมาพูดกันว่าการอยู่ในสังคมอย่างนี้การเลือกชีวิตคู่นะครับ พุทธองค์ก็สั่งบอกว่าการเลือกคู่ต้องให้มีเขาเรียกว่าศีลธรรม ประจำชีวิตคู่
อืม
ต้องมีสัจจะคือความจริงใจต่อกันอย่าหลอกลวงกันเช่นคนจะเป็นคู่กันเนี่ยก็ถามกันได้ว่าถามจริงๆครอบครัวเธอเนี่ย
อืม
รวยหรือจน อีกฝ่ายหนึ่งจะมาวางฟอร์มกับอีกฝ่ายว่าโอ้ยครอบครัวผมรวยแต่ที่แท้เปล่าไปเช่ารถเขามา อวดสาว
ค่ะ
อันนี้ไม่ขาดสัจจะแล้วนะครับสาวก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะหนุ่มคนนี้รวยจริงหรือเปล่าทั้งที่สาวก็ไม่ได้อยากจะแต่งงานกับหนุ่มโดยเลือกหนุ่มรวยสาวต้องการหนุ่มคนดีถ้าหนุ่มมีสัจจะต้องบอกตรงๆ
ค่ะ
ผมไม่รวย แต่ผมมีน้ำใจผมมีความจริงใจฐานะเป็นอย่างไรอย่างไรก็ว่าไปตรงๆอันนี้เขาเรียกว่าสัจจะตัวแรกจาคะ ระหว่างเป็นแฟนกันมองเห็นดิครับเสียสละไหม
อืม
แต่คำว่าเสียสละหรือไม่เสียสละเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่า จ่ายเงินจ่ายทองซึ่งบางคนเนี่ยอยู่ระหว่างหนุ่มสาวเนี่ยพ่อแม่เขาให้เงินจำกัดก็บอกกันตรงๆว่าเสียสละนั้นก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินจ่ายทองเสียสละแรงกายเสียสละแรงใจมีลักษณะเป็นผู้นำไหมมีจาคะของความเป็นผู้เสียสละไม่จำเป็นต้องเสียสละเงินทอง
อืมอืม อืม ค่ะ
มีจาคะไหมให้ดูอย่างนี้ก่อนแล้วก็มีธรรมะคือความอดทนไหมไม่ใช่ว่านิดหนึ่งก็โกรธหน่อยหนึ่งก็โกรธ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าใช้หลักของพุทธศาสนาสัจจะจากจาคะธรรมะธรรมะข่มใจ ข่มใจได้ไหม นิดเดียวก็ข่มไม่อยู่หน่อยก็ข่มไม่อยู่อย่างนี้เอามาเป็นคู่ก็ดูจะลำบาก
ค่ะ
แล้วก็ขันติคือความอดทนสูงไหมทำงานนิดเดียวเหนื่อยแล้ว อาจารย์ให้การบ้านหน่อยเดียวกิจกรรมหน่อยเดียวบ่นแล้ว
อืม
แล้วอย่างนี้จะไปเป็นผู้นำชีวิตเราได้อย่างไร
ค่ะ
จะไปเป็นคู่ครองชีวิตเราได้อย่างไรอันนี้ง่ายๆก่อนนะครับ
อือฮึ ค่ะ
หลักของพุทธศาสนาตอนนี้ถ้าล้วงลึกลงไปกว่านั้นอีกเราต้องมองไปว่าคู่ของเราเนี่ยเหมาะสมกันด้วยประการทั้งปวงในปัจจุบันแล้วนะครับ แล้วอดีตที่ผ่านมาล่ะ เราจะดูกันตรงไหนบางคนก็บอกไปดูหมอ นะครับไปดูหมอไปให้
<laughs> หมอดู
หมอดู
<laughs> ค่ะ
บางทีหมอเองก็ยังเลือกคู่ผิด
อืม
นะครับหมอดูก็เลือกคู่พลาดนั้นตรงนี้เอามาเป็นมาตรฐานไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องใช้การทำสมาธิผมขอแนะให้เป็นหมอดูให้กับตัวเองดีกว่าหนุ่มสาวก็มีสิทธิ์ครับที่จะก้าวเข้ามานั่งสมาธิว่าคู่ของเราเนี่ย จะเป็นคู่จริงหรือคู่เทียมขอให้จิตของเราเนี่ยยังลงไปถึงบางคนเกิดความค้านผมนาทีแรกเลยนะครับว่าให้นั่งคู่ดูสมาธิได้อย่างไร
อืม นั่งสมาธิดูคู่ได้อย่างไร
ก็ ครับ
<laughs> ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
การทำสมาธิเขาเข้าใจกันไปว่านะครับเพื่อจะนั่งให้เกิดการละลดปลดปลง
อืมอืม อืม
หมดจากโลกนี้ไปแล้วทำไมอาจารย์ธวัชจึงมาบอกว่าให้นั่งสมาธิดูคู่ขอยืนยันครับว่าถ้าตั้งสติแล้วเอาสมาธิมาพิจารณาท่านจะรู้เลยครับว่าคู่ของท่านคนเนี้ยท่านจะเลือกเนี่ยใช่อดีตชาติจริงหรือเปล่า
อ่า อืม
และโอกาสผิดพลาดก็น้อยครับ
อันที่จริงเรื่องของการใช้สติในทุกขณะของการดำเนินชีวิตเนี่ยเราได้ย้ำกันตั้งแต่คราวแรกๆของการคุยกันในรายการญาณทัศนะแล้วนะคะไม่ว่าสติเพื่อใช้กำกับปัจจุบันชาติปัจจุบันนี้หรือว่าใช้สติมองย้อนไปว่าอดีตซึ่งจะเรียกว่าเป็นภพเก่ากรรมเก่าชาติเก่าหรืออะไรก็สุดแล้วแต่สามารถใช้ได้แล้วอาจารย์ก็ยังแนะนำว่าพร้อมกันเรื่องของสติเนี่ยใช้ดูได้ด้วยว่าคู่ของเราหรือผู้ที่จะเป็นหรือว่าที่เนี่ยเหมาะหรือไม่ทั้งในเรื่องของการมีกรรมเก่าเกี่ยวกันทั้งในเรื่องของการมีบุพกรรมแล้วก็สุดท้ายมีบุพเพสันนิวาสและก่อนที่จะก้าวไปถึงกฎแห่งกรรมหรือว่ากลไกกรรมอื่นๆต่ออาจารย์คะดิฉันขออนุญาตถามเป็นคำถามสุดท้ายของรายการคราวนี้ค่ะว่าแล้วทีนี้อาจารย์จะฝากอย่างไรสำหรับหนุ่มสาวที่อยากจะให้อย่างน้อยก็มีวิธีปฏิบัติต่อกันได้อย่างถูกต้องมีศิลปะและมีศีลธรรมกำกับอย่างครบถ้วน
ครับนอกจากมีสติแล้วตั้งเตรียมทำสมาธิแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องใช้ปัญญา
อืม
เมื่อมีปัญญาแล้วต้องใช้ญาณอย่างรู้
ค่ะ
คือระหว่างที่ใช้สมาธิปัญญาญาณนี่แหละครับจะมีเหตุการณ์บอกให้เห็นเลยครับว่าใช่หรือไม่ใช่ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะดิฉันขออนุญาตต่อท้ายท่านอาจารย์ธวัชอีกนิดนึงตรงที่ว่า ทุกคราวที่เราใช้สติหรือว่ามีสติกำกับเนี่ยปัญญาจะตามมา อย่างน้อยที่สุดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่อาจารย์ใช้คำว่าอย่างน้อยมองให้เห็นว่าเขาเป็นอย่างไร
ครับ
อันนี้คือปัจจุบันกรรมละได้เห็นชัด
ครับ
ยังไม่นับว่าจะสามารถใช้สติล้วงลึกมองไปถึงอดีตที่เวลานี้สามัญวิสัยกำหนดรู้ไม่ได้ แต่ในอนาคตเราคงจะสามารถเข้ามาคุยกันเรื่องนี้ได้ วันนี้เวลาหมดแล้วล่ะค่ะ ต้องขอบพระคุณให้อาจารย์ธวัฒน์นะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แม้ความสับสนวุ่นวายของชีวิตมนุษย์ล้วนอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติ แต่ธรรมชาติเหนือสามัญวิสัย ความเป็นไปตามกฎแห่งกรรม หรืออำนาจพรหมลิขิต ยังเป็นสิ่งลึกลับที่ต้องรับรู้และเรียนรู้ ร่วมรับฟังและเปลี่ยนประสบการณ์และทัศนะ ในรายการ ปัญหากฎหมาย ปริศนากฎแห่งกรรม ทุกวันเสาร์เวลา 20 น.ถึง 22 น.ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคล FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดย ธวัช คณิตกุล และวาสนาศรีโสภา
27ตัวกอ ขอจงจำไว้ ใส่ใจใฝ่เรียน รู้กฎแห่งกรรม พ้นความชอกช้ำระกำรู้เท่าทันกรรมน้อมนำสุขเอ่ย